หลังจากที่ท่านได้รับการฉีดวัคซีนโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะต้องสังเกตอาการเพื่อดูปฏิกิริยาการแพ้รุนแรง หรือว่าผลข้างเคียงอื่นๆ ที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ฉีดนั้นๆ ประมาณ 30 นาทีนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรท่านก็สามารถกลับบ้านได้ คราวนี้หลังจากที่ท่านกลับบ้านไปแล้วนะครับผมท่านยังต้องสังเกตอาการต่อนะครับผมประมาณ 24-48 ชั่วโมงสังเกตดูว่าหากท่านมีอาการชาครึ่งซีกหรือว่าแขนขาไม่มีแรงครึ่งซีกแนะนำว่าให้ท่านกลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ได้ทำการตรวจรักษา ต่อมาหมอขออนุญาตพูดถึงอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนโควิดแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเกิดผลข้างเคียงที่เรียก side effect กลุ่มที่ 2 คือเป็นการแพ้วัคซีน เรียกว่า anaphylaxis กลุ่มที่เป็นผลข้างเคียง side effect เนี่ยอาการที่เกิดขึ้นก็จะได้แก่มีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัว อาจจะมีท้องเสียถ่ายเหลว คลื่นไส้อาเจียน หรือว่าจะเวียนศีรษะ อาการเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ 1-2 วันหลังจากฉีดวัคซีนเลย การรักษาเนี่ยครับก็เป็นการรักษาตามอาการนะครับผม เช่นมีไข้ก็ทานยาลดไข้นะครับผมก็กินพาราเซตามอลนะครับ500 มิลลิกรัม 1 เม็ดทุก 6 ชั่วโมงที่มีไข้นะครับ ถ้าท่านใดมีท้องเสียก็จิบน้ำเยอะๆ กินน้ำเกลือแร่ชดเชยสารน้ำที่สูญเสียไป พักผ่อนอยู่ที่บ้านประมาณ 1-2 วัน อาการก็จะหายไปเองนะครับ กลุ่มนี้ไม่ได้มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ส่วนกลุ่มที่ 2 ซึ่งเป็นปฏิกิริยาการแพ้วัคซีนอย่างรุนแรง การแพ้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทั้งแพ้วัคซีนหรือแพ้ส่วนประกอบของวัคซีนนะครับ อาการกลุ่มนี้จะรุนแรงนะครับและมักจะเกิดขึ้นภายใน 30 นาทีหลังจากฉีดวัคซีน อาการที่เกิดขึ้นก็จะได้แก่หายใจไม่ออก มีผื่นขึ้นเต็มตัว หน้าบวม หรืออาจจะความดันตกวูบ ซึ่งถ้ามีอาการเหล่านี้ท่านจะต้องได้รับการรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ณที่เกิดเหตุตรงนั้นทันทีเลยนะครับ และอาจจะต้องมีการสังเกตอาการต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าอาการแพ้รุนแรงหายแล้วท่านถึงได้กลับบ้านได้ กลุ่มที่ 2 ถ้าเกิดจะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ซ้ำนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนตัววัคซีน ไม่แนะนำให้มีการฉีดวัคซีนชนิดเดิมครับผม